จะอธิบายให้ฟังเนาะ นะคะเดี๋ยวตัวที่3เดี๋ยวต้องเว้นระยะนิดนึงนะที่รักจ๋าคลิปมันจะได้ไม่ปลิวกลางอากาศตอนไลฟ์เลยนะคะอาจารย์เคเคยปล่อยทีเดียวหลายๆตัวทีเดียวแล้วก็คลิปมันปลิวกลางอากาศต้อง official ไลน์ให้เข้ามาใหม่นะคะเดี๋ยว5หางบอกด้วยวันนี้บอกทุกอย่างเลยค่ะที่รัก ใครที่อยากได้ใบเนี้ย
เหตุผลที่ทำไมถึงปล่อยเลขธูปเพิ่งปล่อยเลขธูป
ธูปปีที่แล้ว ทั้งปีเข้า19งวด
ปี
เพจจริงมี4มี5เพจก๊อปอีกเป็นร้อย มัน พี่จ๋ามัน อาจารย์จะให้แฟนเพจอยู่ที่500ชุด เท่านั้นใช่ไหม
ไม่ใช่เท่านั้นมันมีเท่านั้น มันมีเท่านั้น
<laughs> อาจารย์จะให้แฟนเพจอยู่ที่500ชุด ชาค่ะ กาแฟกับชาอร่อยมากกราบขอบพระคุณค่ะชาค่ะ2ซองนะคะ
8ตอนนี้มี8หางแล้วนะแฟนเพจเดี๋ยวเราจะตัด5หางไปด้วยกัน
อาจารย์ชัดเหลือ8หางให้แฟนเพจก่อนค่ะขึ้นหน้าข้างหน้าอาจารย์เคเลยค่ะ
ไม่ตอนนี้คือให้ดูสีแดงดีกว่าอาจารย์
ให้ดูสีแดงนะสีแดงคือเลขที่ตัด8หางนะคะที่รักนะ
เพราะว่าขยับไม่ได้อยู่ในตาราง
ชาอร่อยมากกราบขอบพระคุณมากค่ะ ไม่ใช่
78ใช่ไหม
เดี๋ยวให้แฟนเพจดูเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์เคโกหกจริงๆเขียน78นั่นแหละ ใช่ไหม
อ่าฮะ
เวลาพูดเดินพูด87ซะได้นี่
อ้าว
กลับซะหน่อยนะที่รัก <laughs> เขียน78สิ่งแค่เขียน 78จะพูด87กลับขออภัย
แต่พูด87 อ้าว งั้นต้องกลับสิ
<laughs> ไปเรากลับนะที่รักนะ
งั้นต้องกลับสิรออะไร
ไปเรากลับนะ นะ ไปเรากลับนะพี่รักนะไปเรากลับนะ เดี๋ยวอาจารย์จ๋าอาจารย์ปล่อยเลขธูปให้หน่อยค่ะแล้วเราค่อยมา3ตัว นะคะแล้วหนูคัดให้เรียบร้อยเลยค่ะนะคะเอาแบบสวยๆเลยนะคะ
ได้
นะที่รักขาเลขธูปพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวรอเลขธูปแฟนเพจอยากได้เลขธูปพร้อมแล้วก็จะมาหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่เป็น3ตัวเดี๋ยวเราจะได้พี่ๆจะได้เอาไว้ชนสูตรดูด้วยว่าระหว่างสูตรกับเลขธูปเนี่ยตัวไหนชนกันแล้วก็จะได้เลือกดีไหมดีไหมจ๊ะนะคะ ชงชากินตอนไหนเห็นผลดีส่วนใหญ่ถ้ากินนะคะ ถ้ากินแนะนำให้กินตอน ก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้นะคะ วันละ2ซองส่วนอาจารย์แค่ถ้าวันไหนไปธุระมาเนี่ยจะไม่ทันอาจารย์ชัดฉาเลขธูปมาได้เลยค่ะ
ไปนะ
เลขธูปมาแล้วจ้า
โอเคครับแฟนเพจทุกคนทุกท่านครับ เลขธูปมาแล้วนะครับ03สุดปังนะครับเดี๋ยวตามด้วยเลขต่อไปนะครับ03สุดปังแล้วเดี๋ยวตามด้วยเลขธูปไปด้วยตามด้วยเลขต่อไปนะครับตอนนี้ครับใครที่อยู่กับอาจารย์ชัดนะครับใครที่อยู่ณขณะนี้กับอาจารย์ชัดเรามาเลขธูปโอเครอเลขธูปจ้าโอเคมาแล้วครับเลขธูปมาแล้วนะ เลขธูปมาแล้วจ้า เลขธูปมาแล้วนะครับใครได้ไปก่อนก็ นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าใครที่ CF สินค้าก็จะได้ไปก่อนนะครับแต่ไม่ได้เป็นข้อแม้ไม่ได้เป็นเงื่อนไขที่แบบว่าต้องผูกมัดนะครับเพราะทุกวันอาจารย์ชัดอาจารย์เคจะปล่อย CF สินค้าอยู่แล้วเราจะแถมไปให้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับนะส่วนใครที่ ไม่ได้ CF สินค้านะครับรอดูหน้าไลฟ์สดวันที่ 14 15 เราจะปล่อยเลขธูปนะครับนะทุกๆวันที่ 14 15 หรือวันที่ 29 30 นะครับบางวันบางเดือนก็เป็น 30 31 อันนี้เราปล่อยเป็นปกติอยู่แล้วแฟนเพจสามารถติดตามทางหน้าเพจดูเลขธูปได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่ต้องการแบบอาจารย์หนู CF สินค้ากิน สินค้าต่างๆที่อาจารย์ขายด้วยเช่นน้ำพริกนะครับหมู มีตอนนี้มีแบรนด์เจ้าสัวเข้ามาเพิ่มเติมให้นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าณในขณะที่เราไลฟ์สดนี้นะครับ มีแฟนเพจก็ CF กันจำนวนมากเลยนะครับเราก็เดี๋ยวพอเลขออกไปนะครับเลขของงวดนี้ออกนะครับเราก็จะให้เลขงวดหน้าต่อเลยนะครับนะก็เป็นตามปกติสำหรับคนที่สั่งซื้อสินค้าเรานะครับเราก็ให้ไปโดยปกตินะแต่สำหรับใครที่รอได้รอทางหน้าเพจนะครับรอทางหน้าเพจแล้วก็จะปล่อยให้แบบนี้นะครับนะ03สุดปังเรียบร้อยโอ้โหธูปแตก ธูปแตกครับ ธูปแตก ธูปแตกแล้ว งวดนี้แตกศูนย์นะงวดนี้แตกตรงศูนย์นะครับนะ03เนี่ยธูปของงวดที่แล้วอาจารย์ชัดก็จุดได้03นะครับงวดนี้ก็จุดได้03อีกนะครับก็ ทางที่หยิบเลขธูปเนี่ยอาจารย์ชัดนะครับคือ เขย่าแล้วเขย่าอีกนะครับแล้วก็เอามือซาวซาวซาวใน อาจารย์ชัดจะมีตะกร้านะครับตะกร้าที่ใส่ธูปนะครับอาจารย์ชัดก็จะซาวแบบยกขึ้นมาเยอะๆๆๆเลยครับเป็นพันๆแท่งนะครับอาจารย์ชัดหยิบ นะครับงวดที่แล้วหยิบได้037นะครับงวดนี้หยิบได้ตอนนี้จุดได้03อีกแล้วนะครับนะ เดี๋ยวมาดูตัวที่3ว่าจะเป็น03อะไรนะครับนะ ก็ถือว่า แล้วแต่ดวงนะครับเลขกลมๆเราก็ไม่รู้ว่างวดนี้จะกลิ้งมาออกเลขอะไร นะครับแต่ด้วยอย่างที่บอกครับว่าบุญใดก็ตามที่เราได้ทำได้สร้างร่วมกันบุญใดก็ตามที่เราได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญร่วมกันก็ขอให้เราได้มีโชคหมู่ร่วมกันบุญที่อาจารย์ชัดได้ทำบุญที่อาจารย์ชัดได้สร้างบุญที่แฟนเพจทุกคนได้ทำได้สร้างในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ก็ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญบารมีเนาะเกื้อหนุนมาสู่พวกเราทุกคนทุกท่านนะครับให้เราได้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนนะครับ3ตัวแตกไปด้วยกัน3ตัวแตกไปร่วมกันทุกคนนะครับเปิดบุญเบิกทรัพย์มา 03เปิดบุญเบิกทรัพย์มาครับ03แล้วใครยังไม่ได้เลขธูปที่อาจารย์ชัดจุดที่ นครพนมนะครับอาจารย์ชัดเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะขึ้นให้นะครับนะใครที่ยังไม่ได้เลขธูปที่อาจารย์ชัดจุดที่นครพนมเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะขึ้นให้นะครับใครไม่ทันใครยังไม่ได้เลขธูปที่นครพนมนะครับเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะขึ้นให้ทางหน้าเพจด้วย นะครับเดี๋ยวจบธูปนี้อาจารย์ชัดจะขึ้นรูปให้นะครับนะ จบธูปแท่งนี้อาจารย์ชัดจะขึ้นรูปให้เพื่อแฟนเพจทุกคนจะได้ รับทราบโดยทั่วกันว่าอาจารย์ชัดเนี่ยได้ให้ไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับและบางคนก็บอกว่าได้แล้วเพราะอาจารย์ชัดโพสต์ไปหน้าเพจด้วยนะครับบางคนก็ได้ไปแล้วเหมือนกันนะครับบางคนก็ยังไม่ได้ก็เดี๋ยวจะบอกให้เลยนะครับนะ เอาเลขมาใหม่อาจารย์ชัดก็เลยถามว่า ถ้าได้กลับไปจะไปทำอะไรเขาบอกว่าสิ่งแรกเลยคือกลับไปอยู่เป็นเพื่อนลูกเพราะว่ามีลูกอยู่ที่บ้านนะ
จ้ะ โอ้ยเหมาหมดเลย
มีลูกอยู่ที่บ้านอาจารย์ชัดก็เลยบอกว่าอ่ะด้วยความที่เราเห็นใจว่าเขามีลูกอยู่ที่บ้านแล้วก็
พี่เป็นพ่อคนเหมือนกันทำไมคะ
เราด้วยความเป็นพ่อด้วยนะครับและเขาเองเขาก็เป็นห่วงลูกแต่ด้วยความที่อาชีพเนาะ เราก็เลยตัดสินใจเหมานะครับเหมาให้พี่เขาขอบคุณอย่างแบบ
อย่างงามเลย
อย่างงานแบบตื้นตันใจเลยเมื่อวานนะครับพี่ก็บอกว่าขอบคุณจริงๆเพราะเขาจะได้กลับบ้านก่อนเวลา
นะอาจารย์เคถามอาจารย์ชัดว่า
กลับบ้านก่อนเวลา
อาจารย์
ซื้อกี่ใบ
ซื้อกี่ใบเหมาหมดเลยนะอาจารย์เคเลยบอกว่าจักบาทวะนะพี่จ๋า พันบอก17,000นะคะ 17,000นะคะแต่ว่า
035สุดปังครับ
035สุดปังแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับตัวเงินแต่มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกนะคะซึ่งอาจารย์เคก็เข้าใจอาจารย์ชัด นะคะเขาก็อยากกลับไปหาลูกเขาเนาะ คนเราทุกคนน่ะ นะด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยเนาะ035สุดปังสักครู่เดี๋ยวเลขธูป ของนะคะนครพนมที่ไปจุด เดินทางกลับแล้วนะคะกำลังจะกลับกรุงเทพ จุดเลขธูปที่นครพนมเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเพื่อให้พี่ๆเนี่ยได้เห็นว่าเราได้บอกไปแล้วนะคะว่าเราได้บอกไปแล้วนะที่รักนะคะนะ อาจารย์ชัดขึ้นได้เลยค่ะนะคะ
ครับแป๊บหนึ่งครับ
นะคะ นะคะใครรอหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่ ใครรอหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่
อันนี้เราได้บอร์ดแคสไปในไลน์นะครับให้แฟนเพจได้กันไปตั้งแต่เมื่อวัน ต้นๆแล้วค่ะอาจารย์
จ้ะ
เราให้ไปตั้งแต่ต้นๆแล้วนะครับในไลน์ นะครับ
จ้ะ
อันนี้เป็นธูปที่ไปจุดที่ลานศรีสัตนคราชนะครับนะที่
จ้ะ
นครพนมนะครับนะ
ค่ะ นะคะ นะมา ของอาจารย์เข้มาแล้ว มาแล้วพี่จ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้นะคะ
อ่ะโอเคค่ะอาจารย์ค่ะ
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่ดินสอเขียนคิ้วเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดดูหน่อยนะคะว่าพอมีที่จะปล่อยให้แฟนเพจได้ไหมนะคะ เลขแรกค่ะ5หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่นะคะ